สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Poker Life of cards นะครับ คลิปนี้จะพาทุกท่านไปลงทุนในโป๊กเกอร์นะครับ ว่าลงทุน หกพัน ผ่านไป เจ็ด วันจะได้เงินเท่าไหร่นะครับผม โอเค ทุกการลงทุนนะครับ มันต้องมีการวางแผนในการลงทุนนะครับ ในโป๊กเกอร์ก็เหมือนกันนะครับ ผมให้แผนสำคัญอยู่ สาม อย่างนะครับ คือ หนึ่ง การเลือกแพลตฟอร์มครับ สอง การเลือก starting hand นะครับ สาม การจัดการเงินทุนนะครับ เดี๋ยวไปอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าแต่ละอย่างมันคืออะไรนะครับ การเลือกแพลตฟอร์มในการลงทุน มันก็เหมือนกับการเลือกตลาดนะครับ อย่างสมมุติว่าเราไปลงทุนในหมูปิ้งนะครับ ลงทุนขายหมูปิ้งอย่างเงี้ย เราก็ต้องเลือกตลาดที่มีคนเดินเยอะๆใช่ไหมครับ อ่า ในโป๊กเกอร์ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องเลือกตลาดที่มีคนเล่นเยอะๆนะครับ อย่างที่เนี้ยผมใช้เว็บ Poker Scout นะครับ ในการหาดูว่า เฮ้ย มีตลาดที่ไหนคนเล่นเยอะบ้างนะครับ อันนี้อันดับหนึ่งเลยคือ จี จี อันดับสองคือ ไอ ดี เอ็น Poker นะครับ อันนี้ก็ลองลงมาตามลำดับนะครับ คือในเว็บ Poker Scout เนี่ยเขาก็จะบอกด้วยนะครับว่า อ่า มันมีเกมอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับผม โอเคนะครับ ผมเลือกลงทุนใน ไอ ดี เอ็น Poker นะครับ เรามาดูข้อดีของ ไอ ดี เอ็น Poker กันนะครับ ไอ ดี เอ็น Poker เนี่ยคือเป็นเว็บที่ใหญ่เป็นอันดับสองนะครับ มีคนเล่นเยอะเหมือนกันนะครับ มีโต๊ะให้เลือกเล่นหลายระดับนะครับ ตั้งแต่เล็กกลางไปจนถึงใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีคนออนไลน์แทบจะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วที่สำคัญครับ คนที่นี่เขาชอบวัดดวงมากเลยนะครับ วัดดวงหมายความว่าคือเขาเอาไพ่ที่แบบห่วยๆเข้ามาเล่นนะครับ แล้วก็แจกเงินแบบง่ายๆนะฮะ แต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ คือคนที่นี่ชอบลุกเก็บเงิน หมายความว่าสมมติว่าเขาเอาเงินเข้ามา ห้าสิบ บาท ได้กินเงินเรา สิบ บาท พอร์ตเขาก็ต้องเป็น หกสิบ บาท แล้วสักพักหนึ่งเขาก็จะลุกเก็บ สิบ บาทนั้นไป เอามา เอาเข้ามา ห้าสิบ บาท อีกรอบอะไรประมาณ แทนที่เราจะได้กิน หกสิบ บาท เวลาเราชนะเขา เรากลับได้กิน ห้าสิบ บาท อะไรประมาณนี้ นะไม่ แต่มันก็ไม่ได้เป็นข้อเสียที่แย่มากเท่าไหร่นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคนชอบกระโดด buy หมายความว่า คือในเกมโป๊กเกอร์เราจะมีการจ่ายค่า buy ทุกคนนะครับ ค่า buy จะวนหมุนรอบไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพอ buy มาถึงตัวเองเนี้ย พวกนี้ก็จะกระโดดขึ้น หมายถึงกดลุกขึ้นไม่จ่ายค่า buy อะไรเงี้ย ปล่อยให้ buy ข้ามตัวเองไปแล้วกดลงนั่งใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีเล่นทีมเยอะมากเลยนะครับ แต่มันก็ไม่ได้แย่นะครับ เวลาถ้าสมมุติว่าเรามีโอกาสมีไพ่ดีๆ เราก็สามารถชนะพวกทีม <laughs> พวกเนี้ยได้เยอะเลยนะฮะ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเล่นได้ทีละโต๊ะนะครับ หนึ่ง ไอ ดี เล่นได้หนึ่งโต๊ะเท่านั้นเองนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เป็นข้อเสียที่แก้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเนี่ยผมไปเจอ ที พี บี ออนไลน์นะครับ คือเขาเป็นตัวแทนในการสมัคร ไอ ดี ให้เรานะครับ คือเขาทำให้หนึ่งบัญชีธนาคารเล่นได้สาม ไอ ดี นะครับ หมายความว่าเราก็สามารถเล่นได้สามโต๊ะ อ่า เห็นไหมครับ แต่ในสาม ไอ ดี นี้เขาก็มีข้อห้ามเหมือนกันว่าห้ามเอาแต่ละ ไอ ดี อ่ะไปนั่งเล่นที่โต๊ะเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้โดนแบน แล้วก็ อาจจะโดนยึดเงินไปทั้งหมดได้เลยนะครับผม โอเค มาถึงการเลือก starting hand นะครับ ก่อนที่เราจะไปเลือกเราต้องดูก่อนนะครับ ว่าเราจะเล่นเกมอะไร อย่างในโป๊กเกอร์เนี่ยมันมีหลายเกมมากเลยนะครับ Tex มีทั้ง Texas Hold'em Pot Limit Omaha Short Deck อ่าอยากรู้ว่าแต่ละอย่างมันต่างกันยังไง ก็ไปศึกษาเอาไปศึกษาเอาเองนะครับผม ในที่นี้ผมจะเลือกลงทุนใน Texas Hold'em นะครับ เพราะว่ากติกาเข้าใจง่าย การสวิงก็ต่ำ ลงทุนก็น้อย แต่ข้อเสียมันก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคือพอกติกามันเข้าใจง่าย ผู้คนก็เลยมีความรู้เยอะ บางเว็บเนี่ยทำกำไรยากมากนะครับ แต่ใน ไอ ดี เอ็น เนี่ยผมขอบอกว่าทำกำไรไม่ยากมากเท่าไหร่นะครับผม โอเคมาถึงการเลือก starting hand จริงๆนะครับ การเลือก starting hand ก็ไม่ยากนะครับ เราไปเปิดโปรแกรมชื่อ Flopzilla นะครับ Flopzilla ก็จะบอกเลยนะครับว่าแต่ละ hand แต่ละ hand ถ้าสมมุติว่าเราเล่น เอท เอท ไปเจอกับ King King เราก็เอามาคำนวณในโปรแกรมดูว่าเรามีโอกาสชนะเท่าไหร่นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วโป๊กเกอร์มันไม่ได้มีเราไม่ได้สามารถรู้ได้นะครับ ว่าเขาจะเอา hand ไหนเข้ามาเล่น ให้เราคิดเป็น range นะครับ range ก็คือขอบ range ก็คือกรอบในการเลือกไพ่ของเรานะครับ ให้ให้เราคิดสมมุติว่าเราจะเล่นกรอบประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้เราคิดว่าคู่ต่อสู้อาจจะเล่นประมาณ ยี่สิบห้า สามสิบ หรือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ถ้าเราสมมติว่าเราเล่นเลือกเล่นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ range ไพ่ทั้งหมดของไพ่ทั้งหมดเนี่ย เราก็มีโอกาสชนะคนที่เล่น range ไพ่ที่กว้างกว่าเรานะครับผม อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับว่าอ่าไม่ต้องไม่ต้องไปตกใจมากนะครับ ว่ามันจะยากนะครับ ลองไปศึกษาดูนิดนึงอาจจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเลือกศึกษาดูนะครับผม โอเค มาถึงการจัดการเงินทุนนะครับ อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับว่าลงทุน หกพัน ผ่านไป เจ็ด วันได้เงินเท่าไหร่ เราก็ต้องลงทุน หกพัน นะครับ อ่า เงิน หกพัน ในที่นี้ผมจะแบ่งไปเล่นห้องระดับกลางนะครับ ห้องระดับกลางนี้ก็จะประมาณ หนึ่งพันทับสองพัน ชิปนะครับ ก็ประมาณ สองจุดห้าทับห้า บาทนะครับผม เงิน หกพัน เนี้ยผมจะแบ่งเป็น สาม ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ละ สองพัน นะครับ แล้วก็เวลาเราเอาเงินเข้าไปเล่นนะครับ เราจะเอาเงินเข้าไปเล่นแค่รอบละ ห้าร้อย บาท นั่นหมายความว่าสมมติว่าเราแพ้หนึ่งรอบ เราก็ยังมีเงินสำรอง ในที่นี้ผมยกตัวอย่างเป็นกระสุนสำรองนะครับ เนี่ยอีกสามนัดเห็นไหมครับ แล้วที่สำคัญคือใน ไอ ดี เอ็น นะครับ คนนะชอบ buy in เข้าไปน้อยมาก หมายถึงเอาเงินเข้าไปน้อยเดียวนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อย บาทขั้นต่ำนะครับ ในห้อง หนึ่งพันทับสองพัน นะครับ เขาจะเอาเข้าไปประมาณ หนึ่งร้อย บาทแค่นั้นเอง แล้วมันทำให้เรามีกระสุนเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นไหม จากปกติเราจะเสีย ห้าร้อย ทีเดียว สมมติว่า เอ็ด เอ็ด อย่างเงี้ย all in ใส่กันปึ้งเราแพ้ ห้าร้อย ทีเดียวก็ สูญหายไป แต่เวลาคือที่ ไอ ดี เอ็น เนี่ยคือเวลาเราแพ้เราแพ้แค่หนึ่งร้อยแค่นั้นเองครับ เออกลายเป็นว่าทำให้เรามีกระสุนแบบเพียบเลยนะครับ โอเค การวางแผนมันก็มีประมาณนี้นะครับ หนึ่งเลือกแพลตฟอร์ม สองเลือกสถาน เออเลือก starting hand สามจัดการเงินทุนมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู hand ตัวอย่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ ว่าผ่านไป เจ็ด วันได้เท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับ อันนี้เป็น hand ตัวอย่างนะครับ อย่างเนี้ยเราได้ เอ็ด เอ็ด นะครับ เรา all in ไปนะครับ เรา buy in เข้าไปเต็มเลยนะครับ เรา all in เข้าไปคนเขา buy in เข้ามาแค่หมื่นสองหมื่นอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เห็นไหมครับ รอบนี้เราแพ้ไปปุ๊บ แพ้ให้กับคนที่มีแปดเก้าอย่างเงี้ยครับ แต่เงินเราก็ยังเหลือนะครับ เห็นไหม เหลือไว้เล่นรอบต่อไป เอาไว้กินเขารอบต่อไปก็ได้นะครับ นี่ยังคู่ queen ต่อมาได้คู่ queen นะครับ คู่ queen เราก็เหมือนเดิมนะครับ all in ไปไม่มีอะไรมากนะครับอ่าอาจจะไม่ได้อธิบาย hand ชัดเจนนะครับ แต่ <laughs> ผมเอามาให้ดูว่า เห็นไหมเราแพ้อีกแล้ว <laughs> เราแพ้อีกแล้วนะครับ แต่คือก็ยังมีเงินเหลือไว้เล่นนะครับ อันนี้ผมแค่เอามาให้ดูเฉยๆว่า ถึงแม้ว่าเราจะแพ้แพ้แพ้ไปอย่างเงี้ย แต่เงินเราก็ไม่หายนะครับ ถ้าเราจัดการเงินทุนดีนะครับ โอเค เรามาสรุปกันนะครับว่าผ่านไปเจ็ดวันเราได้เท่าไหร่แทนแทนแทนนี่นะครับ ไอ ดี ที่หนึ่งเห็นไหมครับเจ็ดวันบวกมาห้าร้อยบาท ไอ ดี ที่สอง เจ็ดวันบวกมาหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้าบาท ไอ ดี ที่สามบวกมาหนึ่งพันห้าสิบสองบาท รวมทั้งสิ้น สามพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาทครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบันทึกย่อยๆดูนะครับว่าแต่ละ ไอ ดี มันเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างวันแรกนะครับ ไอ ดี นี้บวก ไอ ดี ที่หนึ่งนะบวกหกร้อยเก้าสิบแปด ไอ ดี ที่สองที่สามติดลบ อ่า ผมก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเกมโป๊กเกอร์เดี๋ยวมันไม่ใช่เกมที่จะบวกได้ทุกวันนะครับ เราต้องเล่นให้มันยาวนะครับ เล่นให้แบบยาวๆอ่ะ แล้วก็เล่นให้ volume เยอะๆ แล้ว volume เยอะเราก็ต้องเล่นหลายๆโต๊ะนะครับ ในเกมโป๊กเกอร์ยิ่งเราเลือก hand ที่ดี วางแผนการเงินที่ดี แล้วก็เล่นให้มันยาวๆนะครับ เราจะยิ่งมีโอกาสบวกมากขึ้นนะครับผม ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วแล้วอยากไปทำตาม ผมขอแนะนำเลยนะครับ ว่าอย่าพึ่งนะครับ ให้ลองศึกษาดูก่อน ลองเล่นเงิน demo ดูก่อนนะครับ ลองเล่นชิป demo ดูก่อนว่ามันเล่นยังไง กติกาเป็นยังไง แล้วก็ลองลงทุนด้วยเงินเล็กๆดูก่อนนะครับ แล้วผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณจะสามารถทำ challenge แบบนี้ได้เหมือนกับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ